สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เบิร์ด-หอมแชลแนล ครับผม กับรายการ เบิร์ดพาหลอน อี พี ที่สี่แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน กับ สาม อี พี ที่ผ่านมา ติชมกันได้นะครับผมทุกคนติชมกันได้ ส่วน อี พี สี่ นี้ผมจะ มาเล่าเกี่ยวกับ ผี นางรำ ผมว่า เป็นผีที่มีความน่ากลัวไม่แพ้กับ ผีอื่นๆเลยนะ เกี่ยวกับแบบผีนางรำในห้องดนตรีไทยอะไรเงี้ยครับ ความน่ากลัวจะระดับไหน ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เรื่อง ผีนางรำครูเพ็ญศรี เรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อตอนผมเรียนอยู่ม.ต้นโรงเรียนหนึ่ง ตอนที่ผมเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ ก็ได้ยินรุ่นพี่เล่าเรื่องของครูสอนนาฏศิลป์ ชื่อครูเพ็ญศรี ที่ผูกคอตายในห้องดนตรีไทยตอนปิดเทอม ลุงภารโรงมาเจอศพครูเพ็ญศรีตอนใกล้จะเปิดเทอม ขณะทำความสะอาดโรงเรียน ลุงภารโรงเล่าให้รุ่นพี่ฟังว่า สภาพครูเพ็ญศรีน่าสยดสยองยิ่งนัก ทั้งลิ้นจุกปาก ลูกตาถลนออกจากนอกเบ้า เน่าอืด น้ำเหลืองหยดเต็มพื้นห้องไปหมด และที่น่าสยองเข้าไปอีก คือครูเพ็ญศรีใส่ชุดนางรำผูกคอตาย ทุกคนต่างแปลกใจว่าทำไมครูเพ็ญศรีต้องใส่ชุดนางรำผูกคอตายด้วย หลายคนก็ลือกันว่าครูเพ็ญศรีพลาดท้องแล้วแฟนให้ไปทำแท้ง พอไปทำเสร็จแฟนก็ทิ้ง ชุดที่ใส่นั้นแฟนเป็นคนซื้อให้ตอนเข้ามาสอนใหม่ๆ เลยใส่ฆ่าตัวตาย ด้วยความรักและความคิดถึงแฟน แต่ไม่มีใครรู้ความจริงว่า ทำไมครูเพ็ญศรีต้องใส่ชุดนางรำฆ่าตัวตาย ผมได้ยินก็ขำอยู่ในใจ คิดว่าพวกรุ่นพี่แต่งเรื่องมาหลอกรุ่นน้องให้กลัว อีกอย่างพออยู่นานๆไป ก็ไม่เคยมีเรื่องผีครูเพ็ญศรีออกมาหลอกหลอนผู้คนเลย ยิ่งทำให้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหลอกเด็กใหม่ จนผมเรียนถึงม.สี่ ก็มีเด็กใหม่ย้ายมาจากต่างจังหวัด ชื่อสมชัย ผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้ชัยละกันนะครับ ไอ้ชัยเป็นเด็กใต้ ออกจากห้าวๆ โผงผาง แต่ก็ไม่เคยไปรังแกใคร มันเข้ามาวันแรกครูก็จับนั่งคู่กับผม ผมเลยเล่าเรื่องครูเพ็ญศรีที่ผูกคอตายให้ฟัง มันกลับหัวเราะแล้วบอกว่านิทานหลอกเด็กใหม่เหรอวะ กูไม่เชื่อหรอก จะแกล้งให้กูกลัวละสิ ผมเห็นมันไม่เชื่อ ก็เลยไม่พูดต่อ จนวันหนึ่งในวิชาดนตรีไทย ครูได้สั่งห้องผมให้ทำความสะอาดห้องดนตรีไทย พวกผมก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ไอ้ชัยเอาแต่ไปเล่นเครื่องดนตรี ไปตีกลองบ้าง ไปตีฆ้องวงบ้าง จนมันไปตีระนาดเล่น นี่นี่นี่ เดี๋ยวกูจะตีระนาดให้ครูเพ็ญศรีลำ กูตีได้นะเว้ย แต่ครูเพ็ญศรีจะลำสวยสมกับเพลงที่กูตีหรือเปล่า พอมันพูดจบ นักเรียนทั้งห้องหยุดทำความสะอาด พร้อมมองไปที่มันพร้อมกันทันที ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนที่เล่นกับมัน ห้องดนตรีอยู่ในความเงียบกริบ มันเห็นปฏิกิริยาเพื่อนในห้อง มันก็พูดกับเพื่อนว่า แหม พวกมึงนี่ก็แกล้งกูเป็นหมู่คณะเลยนะ ผีครูเพ็ญศรีมีที่ไหน ถ้ามีเขาคงออกมาหลอกกูแล้วล่ะ พูดถึงขนาดนี้แล้ว สิ้นเสียงมัน เสียงรูดระนาดจากอีกข้างไปอีกข้าง ดังปลึดปลึด ทุกคนในห้องสะดุ้งสุดตัว หันไปมองที่ระนาด ก็เห็นไม้ระนาดกลิ้งอยู่บนพื้น เท่านั้นแหละครับ ทุกคนเผ่นออกจากห้อง ไปรวมกันที่ชั้นหนึ่งของอาคารทันที แล้วทุกคนก็ลุมด่าไอ้ชัย จนมันน่าเจือนๆ หลังจากผ่านเหตุการณ์ตอนบ่ายไป ตกเย็นเลิกเรียน พวกผมก็เล่นฟุตบอลที่สนามโรงเรียนจนเย็น บรรยากาศโพเพ จนลุงภารโรงมาไล่ให้พวกเรากลับบ้าน พวกเราก็เลิกเล่น แต่ตอนที่เดินไปที่จักรยาน ไอ้ชัยก็หยุดเดิน แล้วมองไปที่อาคารโรงเรียน ครูยังไม่กลับบ้านเหรอวะ จะซ้อมรำงานโรงเรียนอะไรจนเย็นขนาดนี้ มันพูดกับผม พร้อมกับชี้นิ้วไปที่อาคารห้องดนตรีไทย ผมมองตามมัน ผมก็เห็นเงาแวบหนึ่งเดินเข้าห้องดนตรีไทย ผมได้แต่บอกรีบกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวภารโรงมาไล่อีกรอบ อีกอาทิตย์ต่อมา ด้วยความซน จนเตะบอลไปโดนหน้าต่างกระจกแตก ผม ไอ้ชัย และเพื่อนอีกสามคน โดนลงโทษให้อยู่ทำความสะอาดห้องดนตรีไทย หลังเลิกเรียน กว่าจะทำเสร็จก็หกโมงเย็นกว่าๆ พอทำเสร็จก็ให้เพื่อนคนหนึ่งไปเรียกตามภารโรงมาปิดห้อง ขณะที่รอ ไอ้ชัยก็พิเรนไปนั่งตีระนาด ตีมั่วๆแหละครับ ไม่เป็นจังหวะอะไรเลย เพื่อนอีกคนเห็นไอ้ชัยตีระนาด ด้วยความกลัว เลยบอกว่าจะไปช่วยตามลุงภารโรง แล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไป ทีนี้ก็เหลือผมกับไอ้ชัย เฮ้ย เล่นพอแล้วมั้ง ตีก็ไม่เป็นเพลงหนวกหูมากๆ เดี๋ยวครูเพ็ญศรีก็โกรธเข้าหรอก ผมห้ามมัน แต่พูดจบก็รีบเอามือปิดปาก เพราะคิดว่า ไม่ควรพูดถึงครูเพ็ญศรีในห้องนี้ ไอ้ชัยก็ไม่สน ยังตีด้วยความสนุกสนาน จนมีเสียงเพาะเพาะเย็นเย็นพูดแทรกเสียงระนาดของไอ้ชัย เพื่อนเตือนแล้ว ทำไมไม่ฟัง หรือว่าอยากถูกทำโทษ ไอ้ชัยหยุดทันที หันมามองหน้าผม แล้วทำหน้าเบื่อ มึงจะแกล้งกูอะไรนักหนาเนี่ย ถึงขั้นทำเสียงผีมาหลอกกูเลย ผมไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ส่ายหน้าทำนองว่าไม่ได้พูด แล้วอยู่ๆบรรยากาศในห้องก็เย็นวูบลง เหมือนเดินเข้าห้องแอร์ ผมหันมองหน้าไอ้ชัยว่าทำไมมันเงียบไป ผมเห็นไอ้ชัยเงยหน้ามองเพดาน แล้วอ้าปากค้าง ผมค่อยๆแหงนหน้ามองขึ้นไป คุณพระช่วย ให้ตายเถอะ ผมเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย สีเขียว ผิวขาว หน้าสวยมาก แขวนคอกับขื่อบนหลังคา แต่แขวนไม่แขวนเปล่า ผู้หญิงใส่ชุดไทยคนนั้นทำท่าลำไปด้วย ตีระนาดอีกสิ ตีให้เพราะๆ ครูจะได้ลำให้ดูสวยๆ ผมได้แต่มองร่างนั้นค้างอยู่อย่างนั้น แล้วอยู่ๆก็มีน้ำอุ่นๆไหลมาโดนขาผม เมื่อหันไปดู ก็รู้ว่าไอ้ชัยเยี่ยวราดรดกางเกงไปแล้ว จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงคล้ายๆน้ำหยดลงพื้น ทั้งที่ไม่อยากมอง ร่างที่ห้อยต่องแต่งบนเพดาน มันเหมือนมีอะไรมาบังคับให้มองขึ้นไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมกลับต้องฉี่ราดรดกางเกงเอง ร่างที่ลำอยู่ข้างบน จากที่เป็นสาวสวยนั้น ค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นร่างที่บวมอืด ตาถลนออกมานอกเบ้า ผิวหนังเยิ้มไปด้วยน้ำเหลืองน้ำหนองที่หยดลงบนพื้น ผมอ้าปากค้าง ตะโกนด้วยความกลัวสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก อยากจะลุกวิ่งหนีไปให้พ้นจากห้อง ขาก็ก้าวไม่ออก ทำได้แต่ค่อยๆคลานกับพื้น เพื่อออกจากห้อง ไอ้ชัยก็ไม่ต่างกัน คลานตามหลังผมมาติดๆ อ้าว ไม่ตีระนาดแล้วหรอ ครูกำลังสนุกอยู่เลย กลับมาก่อนสิ ฮ่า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  เสียงครูเพ็ญศรีพูดตามหลังเรามา พอพ้นประตูห้อง เพื่อนอีกสามคนกับลุงภารโรงก็มาพอดี ผมกับไอ้ชัย คลานไปกอดขาภารโรงแน่น ร้องไห้สะอึกสะอื้น เหมือนลุงภารโรงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้เพื่อนประคองผมลงจากตึก ผมได้ยินลุงภารโรงพูดว่า ครูครับ อย่าไปถือสาพวกเด็กๆเลย ครูไม่ใช่คนอย่างนี้นะครับ แล้วลุงภารโรงก็ล็อกห้อง ผมจับไข้กับไอ้ชัยไปเกือบครึ่งเดือน ระหว่างนอนซมอยู่บ้าน ผมก็ฝันเห็นครูเพ็ญศรี มาในสภาพที่ปกติมาบอกว่าให้ไอ้ชัยมาขอขมาครู ไม่งั้นครูไม่ยอมให้อภัย ส่วนผมครูไม่ได้โกรธ แค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาเท่านั้น หลังจากผมกับไอ้ชัยหายดีแล้ว ก็เอาดอกไม้ธูปเทียน ไปขอขมาครูเพ็ญศรีที่ห้องดนตรีไทยพร้อมกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็จ้างเด็กนักเรียนดนตรีไทยของโรงเรียนมาเล่นเพลง เพื่อขอขมาครูเพ็ญศรีด้วย และในขณะที่ขอขมาเสร็จแล้ว ดนตรีไทยกำลังบรรเลงฉุยฉายวันทอง ไอ้ชัยเหม่อมองไปกลางห้อง แล้วพูดว่า สวยเหลือเกิน ไม่เคยเห็นใครรำสวยขนาดนี้ ทำเอาคนที่อยู่ในห้องทั้งหมดขนลุกไปตามๆกัน พอจบเพลง ทุกคนก็รีบแยกย้ายกันออกจากห้อง นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมเจอไอ้ชัย ได้ข่าวจากครูประจำชั้นว่าไอ้ชัยไม่ได้เรียนต่อ นั่งเหม่ออยู่บ้านทั้งวัน บางครั้งก็ลุกขึ้นรำหน้าบ้าน เป็นที่เวทนากับคนที่ผ่านมาเห็นยิ่งนัก เรื่องราวก็จบ ไอ้ชัยขนลุกเลยครับทุกคน ครูเพ็ญศรี จริงๆครูเพ็ญศรีก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ถ้าเกิดว่าไอ้ชัย ไม่ไปทำพิเรน เป็นสิ่งที่ต้องห้ามมากๆเลยครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทย จริงๆแล้วมีที่นอกเหนือจากเครื่องดนตรีไทยก็เป็นเศษพ่อแก่ที่ทุกคนหรือเด็กนักเรียนเนี่ยห้ามไปลบหลู่หรือเล่นพิเรนในห้องดนตรีไทย นี่คือสิ่งที่ต้องห้ามเลยนะครับทุกคน คือถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าไม่กลัวก็อย่าพิเรน จริงๆเลยครับเรื่องนี้ ต้องขอขอบคุณเรื่องจากบันทึกหลอนด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่อง นางรำครูเพ็ญศรี น่ากลัวเนาะ ยังไงทุกคนผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะว่าระดับความน่ากลัวประมาณไหน ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม ยังไงเจอกัน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ